นาโต้เนี่ยที่เมื่อก่อนมีอเมริกาเป็นแกนเป็นพี่ใหญ่ แล้วก็สนับสนุนนาโต้ก็ กลับเป็นเหมือนเดิม
โอ้โฮ
ค่าน้ำมันค่าแก๊สมันเพิ่มขึ้นไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์แข่งขันไม่ได้ ตอนนี้ยุโรปไม่มีกำลังแล้ว แล้วจะให้แบบเพิ่ม งบประมาณการทหารประเทศละ 3%เป็นอย่างน้อยมันเยอะนะครับทำไม่ได้ แต่ว่าเหมือนกับปล่อยลอยแพรัสเซียยูเครนจะหยุด แต่ว่าตะวันออกกลางยังคงคุกรุ่นอยู่นะครับยังสนับสนุนเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่ชอบอิหร่านมากนะครับเพราะนั้นยังสนับสนุนอิสราเอล เรื่องของ การเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ
ก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าถ้าประธานาธิบดีทรัมป์บอกเลย ถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีภายใน 24 ชั่วโมงเขาจะคุยกับปูติน แล้วเชื่อว่าสงครามรัสเซียยูเครนหยุดจะไม่ส่ง
สงครามสงบ
อาวุธและเงินไปช่วยเหลือยูเครนอีกแล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วจะปล่อยนาโต้เนี่ย เหมือนเดิมตัวใครตัวมัน นาโต้เนี่ยที่เมื่อก่อนมีอเมริกาเป็นแกนเป็นพี่ใหญ่ แล้วก็สนับสนุนนาโต้ก็ กลับเป็นเหมือนเดิม
โอ้โฮแต่ยุโรปตอนนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่ไก่
แล้วบอกนาโต้ว่านาโต้จะต้องช่วยตัวเองมากขึ้น
ฐานะเศรษฐกิจ อืม
ต้องเพิ่มงบประมาณ การทหาร ให้เป็น 3% ของ GDP ตอนนี้ประเทศนาโต้ประเทศใน EU เนี่ยเศรษฐกิจยอบแยบกันหมดแม้กระทั่งเยอรมันนะครับ
อืม
ซึ่งเคยแข็งแกร่งมากที่สุด
ค่ะ ในกลุ่ม
ตอนนี้ก็ยอบแยบไปหมด จะเห็นนะครับว่าตอนนี้
ค่ะ
โรงงาน Volkswagen
ปิดไปเรียบร้อย
ปิด 3 โรงงานนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะไปไหวหรือเปล่าในอนาคต ยอดขายตกแบบร่วงเลย แล้วอุตสาหกรรมหนักของเยอรมันตอนนี้ ค่าน้ำมันค่าแก๊สมันเพิ่มขึ้นไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์แข่งขันไม่ได้
อืม
เละหมดแล้ว ตอนนี้ยุโรปไม่มีกำลังแล้ว แล้วจะให้แบบเพิ่ม งบประมาณการทหารประเทศละ 3%เป็นอย่างน้อยมันเยอะนะครับทำไม่ได้ แต่ว่าเหมือนกับปล่อยลอยแพแล้วกรณีเนี่ย ก็แต่ว่าดีก็คือสงครามรัสเซียยูเครน
ค่ะ
จะหยุด แต่ว่าสงครามในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์ถ้ามาประธานาธิบดีทรัมป์ยังสนับสนุนให้อยู่เพราะต้องยอมรับว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยกับทางท่านนายกเนทันยาฮูเนี่ยก็ค่อนข้างกับอิสราเอลอ่ะค่อนข้างจะใกล้ชิดกัน เพราะว่า
ก็มีนายทุน <chuckles>
มีนายทุนด้วยและที่สำคัญ
แล้วฝั่งการเมืองสหรัฐอเมริกาเยอะนะที่อิสราเอล
คนที่เป็นตัวลิงก์ที่สำคัญคือลูกเขย
ค่ะ
ของประธานาธิบดีทรัมป์ชื่อจาเรด กุชเนอร์เนี่ยซึ่งเขาเป็น คนอเมริกันเชื้อสายยิว แล้วก็เป็นคนล็อบบี้คุยกันนะครับ จะเห็นนะครับสมัยประธานาธิบดีทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในสมัยที่หนึ่ง มีการย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทลอาวีฟไปเยรูซาเล็ม
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครทำมา และไม่อยากทำแต่ว่าพอมาถึงประธานาธิบดีทรัมป์ให้เลย
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเขาเลยเชื่อว่า รัสเซียยูเครนจะหยุด แต่ว่าตะวันออกกลางยังคงคุกรุ่นอยู่นะครับยังสนับสนุนเพราะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยไม่ชอบอิหร่านมากนะครับเพราะนั้นยังสนับสนุนอิสราเอล แต่ว่า ในช่องแคบไต้หวัน มันก็จะเปลี่ยนอีกครั้ง
อืม
เพราะว่าประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยส่งเรือ
ค่ะ
นะครับรบเรืออะไรต่างๆไปลาดตระเวนยั่วยุตลอดเวลาแต่วันนี้ทรัมป์บอกเลยว่าไต้หวัน you have to pay for the service
อืมจ่ายค่า
จ่ายค่าคุ้มครอง
<chuckles> จ่ายค่าดูแลมา
ค่าคุ้มครองมาเพราะนั้นจะคิดเป็นลำเลยนะเรือลำนี้ราคาเท่าไหร่เที่ยวละเท่าไหร่เครื่องบินบินไป
ค่าดูแล ค่ะ อา
F-35 บินไปลำละเท่าไหร่เพราะนั้นอยู่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายตรงนี้ก็อาจจะทำให้บรรยากาศของช่องแคบไต้หวัน
อืม
เบาบางลง
อืม
ก็อาจจะดีขึ้นเพราะนั้นเนี่ยคืออย่างนี้ครับหลายคนเนี่ยบอกว่า
อืม
ถ้าประธานาธิบดีทรัมป์มาเนี่ยโอกาสจะเกิดสงครามโลกจะลดลง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นประธานาธิบดีแฮร์ริสเนี่ยด้วยนโยบายเดิมซึ่งเกิดความตึงเครียดวันหนึ่งมันเกิดอาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่ตั้งใจและลุกลามอาจจะเป็นสงครามใหญ่ได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นนโยบายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเรียนครับว่า
อืม
วันนี้ใน5นโยบายที่มันมีผลกระทบไม่ว่าการค้าการลงทุนเทคโนโลยี
ค่ะ อืมเรื่อง climate change
เรื่อง ของ สิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรม
นโยบายต่างประเทศ
แล้วก็นโยบายต่างประเทศ5เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องกระทบทั้งโลกรวมทั้งประเทศไทย
อืม
ทีนี้ผมเรียนครับว่า ในทุกวิกฤตเป็นโอกาส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราต้องยอมรับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในสงคราม trade war ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ย เขาถามเลยว่า ใครคือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ แล้วประเทศไทยเราได้ผลประโยชน์หรือไม่ได้ผลประโยชน์ ผมเรียนนะครับมีการทำการสำรวจเป็นเรื่องเป็นราวเลย ในปี 21 ถึง 23
อืม
21 22 23 3 ปีเนี่ยที่ช่วงมี
ค่ะ
trade war เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าใน Southeast Asia เนี่ยประเทศที่ได้ประโยชน์สูงสุด คือเวียดนาม
โอ้โฮทำไมเขาถึงได้ประโยชน์สูงสุดล่ะคะ
คืออย่างนี้ครับแต่ละช่วงของการ export เนี่ยฐานการผลิตในเวียดนามเนี่ยส่งไปอเมริกาเป็นตลาดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ในช่วง3ปีที่ 21 ถึง 23 เนี่ยเขาโตขึ้นจากเดิมเนี่ย หลายเท่าตัวคือเขายอด
อืม
ส่งออกเนี่ย ส่งไปแทนสินค้าจีนเนี่ยเขาส่งได้เยอะมาก
ค่ะ อืม
ขึ้นไปถึง260พันล้านคือ 260,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ที่ส่งไปขายอเมริกา
อืม
นะครับในช่วงนี้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาต้องนำเข้าวัตถุดิบจากจีนเข้ามาเยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเขานำเข้าจากจีนก็โตขึ้น เป็นร้อยคือ160,000กว่าล้านเหรียญ นะครับ
ค่ะ
โตขึ้นมากแต่ว่าโตทางขายอเมริกา export มากกว่านำเข้า
อ๋อเขาก็เลยได้นี่ได้ดุลเกิน
โตทั้งคู่แต่โตทางนี้มากกว่าหักกบลบหนี้ภายใน21ถึง23เขาบวกแสนล้านประมาณ95คือ 95,000 ล้านเหรียญคือตีว่าแสนล้านเหรียญ
อ่าก็เกินดุลอเมริกาเป็นแสนล้าน
ใช่คือหักกบเลยทั้งสองฝั่ง
ค่ะ อืม
เน็ตประเทศกำไรขึ้นมาประมาณ95
ค่ะ
95,000 ล้านเหรียญก็คือแสนล้านเหรียญ
อืมอืมอืม
ง่ายๆ ทีนี้มาดูครับประเทศไทย ในช่วงที่เราส่งออกเพิ่มขึ้นอย่างที่ตะกี้ผมเรียนนะครับเราก็เพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นไม่มากเมื่อเทียบกับเวียดนาม
ค่ะ
แต่เราดันไปนำเข้าจากจีนเนี่ย
เยอะ
เพิ่มขึ้นมโหฬารกลับกัน
อืม
กลับทางกัน
โอเค
พอหักกบลบหนี้กันแล้วถึงแม้เราได้จากอเมริกามากมายเลยแต่พอนำเข้าจากจีนหักมาแล้ว
<chuckles> ขาดดุล
เราขาดดุล 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
แต่ในขณะที่ประเทศอื่น
ค่ะ
เช่นอินโดนีเซียเขายังเป็นบวก นะครับ มาเลบวกคนอื่นเขาบวกแต่ไทยเราติดลบ
เป็นเพราะว่าเราไม่สามารถส่งไปได้มากเหมือนเขาถูกไหมคะไปที่อเมริกา
คือเราอ่ะยังเอาง่ายๆเราใช้คำนี้ง่ายๆเลยว่าภายใต้
อา
ความขัดแย้งและสงครามการค้าเนี่ย ประเทศไทยในประเทศในภูมิภาค Southeast Asia ของเราเนี่ย มันได้ผลประโยชน์เนี่ยเราอ่ะได้ไม่ได้เต็มศักยภาพของเราเราควรจะ export ได้พอๆกับ
อืม ค่ะ
เวียดนาม
มันเกิดจากอะไรคะพี่ไก่
ผมคิดว่าเรื่องนี้คงต้องเป็นหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าของไทยเราล้าสมัย
อ๋อไม่ตรงกับความต้องการของตลาดโลก
ใช่ การตลาดของเรา
ไม่แข็งแกร่งพอ
แล้วก็การเจรจาการค้า
อา
การลุก ต่างๆเนี่ยเราอาจจะทำได้ไม่ครบ
ค่ะ หรือไอ้ประเด็นหลังนี่เป็นเพราะเราอาจจะมีปัญหาเรื่องการเมืองด้วยไหมคะพี่
อาจจะมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องกัน
อืมค่ะ
นะครับก็รวมกันหมดแต่ว่าเป็นการบอกให้เราเห็นเลยว่าเน็ตแล้วประเทศไทยเราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยยังขาดยังติดลบอีกแต่ประเทศอื่นเขาได้บวกหมด
อืม อืม ค่ะ
เวียดนามมันถึงโตวันโตคืนนะครับแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ export ก็เยอะ
ค่ะ
FDI คนไปลงทุนก็เยอะกว่าเรา
ค่ะ
นะครับนั่นคือเหตุผลว่าเขาได้เล่นตามศักยภาพของเขาที่พึงจะมีแต่เราต่ำกว่าศักยภาพแต่เรานำเข้ามากกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ครับ ตอบคุณเนาว่า ผลกระทบมีแน่ สิ่งที่เรารู้แล้วเนี่ยจากนโยบายที่หาเสียง
เพราะเราเจอมาสองพรรค
ใช่ครับ
เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งรับยังไง วันนี้ นาทีนี้หลายคนบอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยตีตื้น คะแนนเนี่ยเริ่มมาแซง ในหลายรัฐที่เป็น swing state นะครับแล้วในเพนซิลเวเนียเนี่ยก็แต่เดิมเนี่ยเคยแพ้
อืม
ตอนนี้ ขึ้นมาเบียดแล้วนะครับซึ่งก็เลยทำให้โอกาสของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยสูงขึ้น
ค่ะ
ถ้าใน 4-5 วันนี้ยังไม่มีอะไรพลิกมีโอกาสที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะมา
อืม
นโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งเราเคยมีประสบการณ์มาแล้ว
ค่ะ
ในสมัยที่หนึ่งแล้วก็ไม่เปลี่ยนมาก เราจะปรับตัวยังไง
อา
ที่ทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันถ้าเป็นประธานาธิบดีแฮร์ริส ซึ่งก็จะเป็นนโยบายที่เห็นภาพชัดอยู่แล้ว
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้เราได้ประโยชน์สูงสุดเช่นกัน
ตอนนี้เราวางกันไว้ยังคะ
คือผมอย่างนี้ครับ ทางภาครัฐเนี่ยก็คงเป็นหน้าที่ภาครัฐ
ค่ะ
ต้องมีหน่วยงานทุกหน่วยงานในการที่จะตั้ง war room แล้วก็วาง simulation ต่างๆสมการต่างๆว่าเราจะทำยังไงจะเชิญไงคือผมเรียนนะครับเรารู้ว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนมาก
อืม
ผลประโยชน์เรื่องความมั่นคงตรงไปตรงมาหมูไปไก่มา
อืม อืม
ฉันได้อะไรเธอได้อะไร
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีใครที่เป็นเชิงรุก เราต้องอาศัย ทางด้านล็อบบี้ยิสต์เก่งๆ ใช่ไหมครับในการที่เข้าไปเจรจาทำให้เราได้ผลประโยชน์เหมือนกับที่เวียดนามหรือประเทศอื่นๆที่เขาทำได้ดี
อืม ค่ะ เออ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนในประธานาธิบดีแฮร์ริสถ้ามาเขาเป็นพหุภาคีเพราะนั้นการที่เราจะเข้าไปร่วมอยู่ในกลุ่มต่างๆที่สหรัฐเป็นผู้นำเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องใช้ทางด้านการทูตการค้าอย่างเต็มที่เพราะว่าจะเน้นหนักเรื่องการทูตมาก
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเจรจาผลประโยชน์ในมิติไม่ใช่เฉพาะผลประโยชน์ ตรงไปตรงมาแต่จะมีผลตกประโยชน์ในมิติความมั่นคงของภูมิภาคนะครับการปิดกั้นการเป็นส่วนร่วมเหล่านี้มันก็จะต้องมีความ
ค่ะ
ให้น้ำหนักกับเรื่องการทูต มากขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการตั้งรับเนี่ยแล้วรวมทั้งภาคเอกชน
อืม
สภาอุตสาหกรรมเราเนี่ยผมได้ตั้งคณะกรรมการชุดเล็กขึ้นมาศึกษาและเฝ้าติดตาม
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องรีบเร่งทำอะไรบ้างเช่น เรื่องของการทำเรื่อง supply chain security ทำให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็มีสินค้าที่เป็นแบรนด์ประเทศไทย
อืม
เพื่อจะได้ส่งออกไปแทนใช่ไหมครับ
แบรนด์ไทยก็ท่องเที่ยวนะคะ <chuckles> ท่องเที่ยวถือเป็นแบรนด์ได้
ไม่ครับ เราในภาคอุตสาหกรรมครับ
อ๋อ
แต่ว่าท่องเที่ยวเราเนี่ยแน่นอนครับประเทศไทยเนี่ยผมว่าท่องเที่ยวจะเป็นอุตสาหกรรมทางด้านการท่องเที่ยวที่มีความสำคัญต่อ GDP เราปีนี้เราคาดว่าจะได้
ค่ะ เป็นหนึ่งในแบรนด์สำคัญ ค่ะ อืม
36-37 ล้านคน
ค่ะ
และปีหน้าถ้าดีๆเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้มากกว่าปีที่เราก่อนโควิดคือ
อืม
40 ล้านหรือมากกว่า 40 ล้านคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะมีเรื่องของ
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายอีกอันหนึ่งที่จะมาเสริมทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยสร้าง
ค่ะ
value สร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
และสร้างความแตกต่าง
อือฮึ
ได้มากขึ้น
อืม
ผมคิดว่านั่นทำดีอยู่แล้วครับ แต่ว่าภาคของอุตสาหกรรมนี้สำคัญครับ
ค่ะ
เราก็ generate หรือว่าเราเนี่ยมี contribution ใน GDP ของไทยเนี่ย1ใน 3 แต่ว่าถ้าเกิดเราปล่อย ให้ trade war วันนี้เนี่ยแล้วเราไม่ดูแลในขาของการนำเข้า
อืม
สินค้า dump เข้ามา
จากจีน
จากจีนทราบไหมครับว่าปี 67 นี้แค่ 9 เดือนนะครับ เรานำเข้าจากจีนเพิ่มเกือบ 20%นะครับ สูงขึ้นกว่า เราขาดดุล
เราไปนำเข้าอะไรมานะคะพี่ไก่ <chuckles> 20%
ทุกอย่างแล้วก็รวมทั้งสินค้าทั้งวัตถุดิบสินค้าสำเร็จรูป
เออ
แล้วเข้ามาทุกทิศทุกทาง
ค่ะ อ๋อทั้งสองอย่างเลยวัตถุดิบและสำเร็จรูป
เข้ามาทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะเข้ามา ทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมาย หรือสำแดงเท็จอย่างที่เราทราบนะครับ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นภัยอันตรายมากนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยนำเข้ามาคุณเนาครับ ภาวะจากเรื่อง trade war geopolitics เราก็เห็นนะครับว่าสหรัฐอเมริกาตั้งกำแพงภาษีสูงลิ่วเลย
ค่ะ
ยุโรปตามละ สินค้าจีนที่เคยผลิตจำนวนมหาศาล เคยส่งไปในตลาดสองตลาดคือทั้งอเมริกาและ EU เนี่ยเป็นหลัก
และยี่ อืม
และที่เหลือก็ค่อยส่งมาในภูมิภาคนี้
ค่ะ
พอทางนั้นเนี่ย
ตั้งกำแพง
ตั้งกำแพงปั๊บคุณเรารู้ไหมครับว่า ปี 66 เป็นปีแรกที่มาตรการนี้ได้ผล
ค่ะ
เพราะว่า 16 ปีต่อเนื่องเนี่ย จีนกับสหรัฐเนี่ย สหรัฐเป็นลูกค้าและขาดดุลจีนอันดับหนึ่ง
ค่ะ
มาตลอด 16 ปี แต่ปี 66 เนี่ยหลังจากมาตรการนี้ออกมา ยอดของการนำเข้าสินค้าของจีนเข้าสู่สหรัฐเนี่ยลดจากปีละ 500,000 กว่าล้าน ลดเหลือ 400,000 กว่าล้านในปี 66 ลดไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
กลายเป็นปีแรกที่ จีนกับสหรัฐคือสหรัฐไม่ใช่ลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของจีนละ
ค่ะ
แต่จีนเนี่ยนอกจากผลิตเก่งเขายังเซ็งลี้เก่งค้าขายเก่งเขาไม่งอมืองอตีนในเมื่อคุณกั้นตรงนี้ไม่ได้โลกใหญ่โตมาก
อืมก็ทะลักไปส่วนอื่น
เขาก็ไปหาตลาดอื่น ซึ่งมันมีศักยภาพก็คือมาอาเซียน เพราะฉะนั้นสินค้ามันก็ไหลทวนกลับมา
แต่อาเซียนก็มีบางประเทศตั้งกำแพงไงอินโดอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ พอไหลทวนกลับมาในอาเซียนใช่ไหมครับ
อินโดมาเล
กลายเป็นว่าปี
ค่ะ
66 อาเซียนกับจีนเนี่ยกลายเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งขึ้นมาแทนอเมริกา
อืม
ยอดการค้าขาย เราอาเซียนขาดดุลจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น 128,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็ยอดการค้าขาย อาเซียนกับจีนเนี่ยกลายเป็นว่าจีนส่งไปที่อาเซียนกลายเป็น 530,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐเท่ากับตัวเลขพอๆกับที่ส่งไปที่จีนไอ้ที่อเมริกา
ค่ะ
ที่อเมริกาลดไป
ก็เลยทะลักมาตรงนี้
120% ก็มาอยู่ที่นี่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบต่อไทย
ค่ะ
ทางอ้อมคือทางอ้อมคือประเทศไทยเนี่ยเรามีตลาดใหญ่ที่สุดในการส่งออกของประเทศไทย
อืม คืออาเซียน
25% 1 ใน 4 คืออาเซียน
อืม
วันนี้สินค้าต่อเรานั้นเนี่ยมาทดแทน
อืม
มันก็ทำให้เราส่งเข้าอาเซียนลดลง แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่งแต่เรื่องที่สองครับสินค้าเหล่านั้นที่ทะลักทุกประเทศได้รับผลกระทบแต่ทุกประเทศอยู่ที่การรับมือเหมือนกับการที่น้ำท่วมใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ที่เชียงราย ถูกไหมครับน้ำมันมาทุกทิศทุกทางแต่เราอ่ะจะมีกำแพงเราจะมีการเตรียมพร้อมเราจะมีการอพยพคนเรามีการยกเตรียมตัวดียังไง
อืม
ประเทศอื่นเนี่ยเขากั้นดีน้ำก็ทะลักเข้ามาบ้าง
อืมก็กลายเป็นไอ้น้ำตรงนั้นก็มาทะลักเข้าเราแทน
แต่ว่าน้ำเหล่านั้นเนี่ยเราอ่ะเขื่อนเราไม่ดี
ค่ะ
ประตูน้ำเราไม่ดีคนเฝ้าประตูเราไม่มีประสิทธิภาพเราไม่ได้ทำงานเราอาจจะหลับยามหรือไม่ได้เฝ้าด้วยซ้ำไปเราไม่มี
หรือปล่อยให้เข้ามา
อุปกรณ์ในการเตือนภัยแต่ใด
อืม
ทุกเข้ามาทุกทิศทุกทางและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้สินค้า ดำเข้ามาทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายมากมายมหาศาล
ค่ะ ซึ่งมันยังไม่หยุดใช่ไหมคะพี่ไก่
จนส่งผลกระทบ ให้อุตสาหกรรมของประเทศไทยในสภาอุตสาหกรรมที่ผมได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
66 คุณเนาจำได้ผมบอกแล้ว 22 กลุ่มอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบ
ค่ะ
จากยอดขายจากการนำเข้าเหล่านี้แต่ปีนี้ 67 เพิ่มเป็น 25 แล้วครับเพิ่มอีก
โอ้
3และถ้าเกิดเรายังไม่มีมาตรการที่เหมาะสมที่ดีพอคือผมเรียนนะครับเราพูดมา
อืม
เราคงไม่ไปว่าประเทศจีนเพราะประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ ผลิตเก่ง แล้วก็เซ็งลีเก่งเขาต้องหาตลาด
อืม อืม
อันนี้เป็นธรรมชาติเขาแล้วจะไปบอกเขาเก่ง
อืม
แล้วไปว่าเขาไม่ได้ เขาเก่งแต่ว่าเมื่อมันมี ผลจากผลกระทบเหล่านี้แล้วไหลทวนกลับมาเราเองสิจะต้องมีหน้าที่ในการปกป้องป้องกัน
อืมให้เวลาได้ตั้งตัวในการแข่งขันใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเข้ามาบ้าง
ค่ะ
ถึงแม้เรากั้นแล้วมันอาจจะมีทะลักเข้ามาบ้างแต่ขอให้มันเข้ามาในส่วนน้อยเหมือนกับหลายๆประเทศที่ทำในภูมิภาคนี้เขาก็มีมาตรการกันและผมไม่ได้ต้องการที่เราจะทำเป็นปฏิปักษ์
ค่ะ ค่ะ
ผมเรียนนะครับเรากับประเทศอเมริกาก็ยังเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งและคู่ค้าอันดับสองของไทยก็คือจีน
อืม
จีนก็จะมีความสำคัญมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นพี่เบ้งในภูมิภาคนี้แต่เราเนี่ยจะต้องมีการใช้มาตรการที่เหมาะสมและเป็นไปตามหลักสากล
แต่ทำยังไงเราจะเกินดุลบ้างคะพี่ไก่ ค่ะ
แต่ขณะนี้เรา underperform ความหมายคือมาตรการในการดูแลป้องกันของเราต่ำมาก ต่ำกว่ามาตรฐานของประเทศอื่นมากเลยแต่เราคงไม่ทำแบบประเทศอินโดนีเซีย
อืม อืมอืม ขึ้นภาษี
ตอนนี้ต้องถือว่าเขากล้า
แข็งแรงมาก
แล้วก็แข็งแกร่งมาก
ในการปกป้องเขา
เขาเนี่ยบอกเลยว่าเขา แบนสินค้าจีนขึ้นภาษา เรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆพวกเตมูเขาไม่ให้เข้าเลยนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เขาขึ้นภาษีหรือก็แบนสินค้า
iPhone
iPhone เลย 15หรืออะไรเนี่ยนะ
ใช่ๆอือฮึ
ไม่เข้าเลย
อืม
สิ่ง เหล่านี้เราก็คงไม่ต้อง extreme
ค่ะแต่เขาน่าจะทำได้อะประชากรตั้ง200กว่าล้านคนนะพี่ไก่
270 ล้านคน
ต่อรองได้ไงฮะ
เขาคงจะมีจุดยืนของเขาแต่ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องทำเหมือนเขาเพราะว่าประเทศเรากับทั้งอเมริกาก็เป็นมิตรที่ดีแล้วก็เป็นลูกค้าที่ดีเป็นคู่ค้าที่ดีนะครับแล้วเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
เรากับจีนก็เช่นกันจีนเป็นพี่เบิ้งในภูมิภาคอาเซียนเป็นหัวขบวนเลย
อืม อืม
แล้วเราก็มีอยู่ใน supply chain เราก็มีห่วงโซ่ที่ทำแล้วสินค้าทางการเกษตรของเราทุเรียนอะไรต่างๆจีนก็เป็นลูกค้ารายใหญ่
ค่ะ ค่ะ อา
สิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมบอกเราต้องทำสองอย่างไปพร้อมกันไม่ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ เราก็คงยังต้องเป็นคู่ค้าที่ดีต่อกัน
อืม
แต่วิธีการที่แตกต่างเราเตรียมรับให้ดีเตรียมพร้อมให้ดี
อืม ค่ะ
นะครับส่วนจีนก็เหมือนกันครับเรามีมาตรการป้องกันสินค้าที่เข้ามาทั้งถูกวิธีและไม่ถูกวิธีเราต้องรู้เท่าทัน
อืม
แล้วก็ใช้มาตรการที่เรามีอยู่
ค่ะ
ที่มีอยู่ในมือให้ทันเกม
ค่ะ
ทันเวลานะครับแล้วก็จะต้องบูรณาการข้อมูลกันเนี่ยให้รวดเร็วคืออย่างนี้ครับตอนนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเราช้ามากกับการแก้ปัญหา
ค่ะ
กว่าจะแก้ปัญหาก็สายเกินไปทุกครั้งแล้วเราถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ถ้า SME ของเราล้มหายตายจากไปหมดเนี่ย เราจะฟื้นไม่ได้ แล้วเราก็จะกลายเป็น
อันนั้นเป็นรากแขนง
แย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ยังมีเวลา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้
อะฮะ
สงครามการค้าภายใต้ geopolitics ซึ่งมันนับวันจะมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆและเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
อา ค่ะ
เราต้องพร้อมเสมอ
อืม
กับทุกสถานการณ์ที่มาทำยังไงให้ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุดผมคิดว่าวันนี้สัญญาณต่างๆในการฟื้นตัวเริ่มเห็น
อืม อืม ค่ะ อือฮึ
GDP ถ้าเกิดปีหน้า ทำได้ดีนะทุกอย่างไปแก้ปัญหาเรื่องหนี้ภาคครัวเรือนนะเรื่องของการปล่อยกู้ให้กับ SME
อืม
นะครับรวมทั้งการเพิ่มขีดความสามารถและป้องกันไม่ให้สินค้าเข้ามาดัมให้พวกเราตายไปหมดปีหน้าเราคิดว่า
ค่ะ
GDP เราเนี่ยน่าจะ
ลืมตาอ้าปากได้ใช่ไหมคะ
เห็ น3ขึ้นไป
โอเค
นะหลังจากที่เราเห็น1กว่าเนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
2% มา10 ปีเต็มๆในขณะที่เพื่อนบ้านเราอยู่ที่
อา
5% 6% 7% เราอิจฉาเขาครับเราอยากทำให้ได้
ค่ะ อะฮะ
5% เหมือนกับเขาครับ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ